เคยไหมคะเวลาต้องทำรายงานหรือทำสไลด์ แล้วข้อมูลมันเปลี่ยนบ่อยๆ เนี่ย ต้องมานั่งแก้นั่งอัปเดตซ้ำๆเอ่อมันน่าปวดหัวเหมือนกันนะคะ
ใช่เลยครับ โดยเฉพาะงานที่แบบต้องการความถูกต้องเป๊ะๆนี่เรื่องใหญ่เลย
วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องเครื่องมือที่อาจจะมาช่วยตรงนี้ได้ค่ะ Markdown กับ R Markdown นี่แหละค่ะ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ มันคืออะไร ทำงานยังไง แล้วมันมีประโยชน์ยังไงบ้าง โดยเฉพาะกับงานที่ต้องทำซ้ำๆบ่อย
ครับผม Markdown จริง ๆ มันคือภาษา Markup ง่าย ๆ เลยนะครับ ใช้ text ธรรมดานี่แหละ จัดรูปแบบไม่ซับซ้อน
ๆ อ๋อค่ะ
ส่วน R Markdown เนี่ย มันเหมือนเป็นขั้นกว่า คือเราฝังโค้ดวิเคราะห์ข้อมูลลงไปได้เลย พวกภาษา R หรือ Python อะไรแบบนี้
โห ฟังดูดีจังค่ะ ทำให้เราสร้างเอกสารที่แบบข้อมูลอัปเดตล่าสุดได้เองเลย
ถูกต้องครับ นั่นคือเป้าหมายหลักเลย ทำให้งานมันทำซ้ำได้แม่นยำ reproducible
งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ทำไม Markdown มันถึงน่าสนใจ มันช่วยแก้ปัญหาความน่าเบื่อของการจัดหน้าเอกสาร หรือ Copy Paste ข้อมูลซ้ำไปซ้ำมาได้ยังไงคะ
หลักๆ เลยนะครับคือความง่ายกับความเร็ว
ง่ายยังไงคะ
คือ syntax หรือไวยากรณ์มันพื้นฐานมากๆ ครับ เรียนแป๊บเดียวก็เป็นแล้ว เขียนเหมือนเราพิมพ์ text ปกติเลย ใช้ hashtag นำหน้าเป็นหัวข้อ ใช้คร่อมคำเป็นตัวหนาอะไรแบบนี้
อ๋อ ไม่ต้องมานั่งคลิกเมนูหรือจำโค้ด เอช ที เอ็ม แอล ยาว
ใช่ครับ ไม่ต้องเลย แล้วไฟล์มันเป็น .md หรือ .rmd เนี่ย มันคือ text file ธรรมดา เปิดได้แทบทุกโปรแกรมทุก โอ เอส เลย ไม่ผูกติดกับใคร
ๆ ดีจังค่ะ และที่บอกว่าอ่านง่ายแม้จะเป็น text ดิบๆเหรอคะ
ใช่ครับ คือมันยังพอเห็นโครงสร้างนะครับว่า เออ อันนี้หัวข้อนะ อันนี้เป็น list นะ มันอ่านรู้เรื่องกว่าโค้ดเพียวๆ เยอะ
แล้วจุดเด่นเรื่อง reproducibility ที่พูดถึงกันเยอะๆ โดยเฉพาะใน R Markdown ล่ะคะ อันนี้สำคัญยังไง
อันนี้คือทีเด็ดเลยครับผม R Markdown เนี่ย เราเอาโค้ดวิเคราะห์ข้อมูล เช่นโค้ด R หรือ Python เนี่ย แปะลงไปในเอกสารได้เลย เป็นบล็อกบล็อก
ค่ะ
ทีนี้พอข้อมูลดิบเราเปลี่ยน หรือมีข้อมูลใหม่เข้ามา เราแค่กด run file R Markdown เนี่ย ครั้งเดียว
หมายถึงกดปุ่มเดียว
ประมาณนั้นครับ กด run คำสั่งเดียว ผลลัพธ์ในเอกสาร ทั้งตาราง กราฟ ตัวเลข มันจะอัปเดตตามข้อมูลชุดใหม่ให้เราอัตโนมัติเลย
โห เจ๋งมากค่ะ แบบนี้ก็มั่นใจได้ว่าข้อมูลในรายงานมันถูกต้องตรงกับที่วิเคราะห์ล่าสุดจริง
ใช่ครับ ลดความผิดพลาดไปได้เยอะมาก แล้วก็ทำให้หน้าตาเอกสารมันออกมาเหมือนเดิมทุกครั้งด้วย consistency เพราะเราคุมด้วยโค้ด ไม่ใช่มานั่งจัดเองทีละรอบ
ๆ เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้กระบวนการเบื้องหลังมันเป็นยังไงคะ เราเขียนเนื้อหา Markdown กับโค้ดรวมกันในไฟล์เดียว แล้วมันแปลงร่างเป็น พี ดี เอฟ หรือ PowerPoint สวย ๆ ได้ยังไงคะ
อ๋อครับ เราเขียนทุกอย่างในไฟล์ .md หรือ .rmarkdown ที่เป็น text file เนี่ยแหละครับ จากนั้นเราต้องใช้ตัวช่วยแปลงที่นิยมมาก ๆ ชื่อ Pandoc
Pandoc
ครับ เหมือนเป็นล่ามแปลภาษาครับ มันอ่านไฟล์ Markdown ของเรา แล้วแปลงเป็น format อื่น ๆ ที่เราอยากได้ เช่น H T M L P D F Word PowerPoint ได้หมดเลย
อ๋อค่ะ แล้วในไฟล์ R Markdown มันมีส่วนประกอบอะไรบ้างคะ
หลักๆ จะมี สาม ส่วนครับ ส่วนแรกสุดเรียกว่า YAML header อยู่บนสุดเลย เอาไว้ตั้งค่าเอกสาร เช่น ชื่อเรื่อง คนเขียน จะให้ผลลัพธ์เป็นไฟล์แบบไหน เช่น PowerPoint Presentation หรือจะใช้เทมเพลตหน้าตาแบบไหน
ค่ะ
ส่วนที่ สอง คือ Code Chunks เป็นบล็อกบล็อกที่เราใส่โค้ด R Python หรือภาษาอื่น ๆ ลงไป เพื่อสั่งให้มันทำงาน วิเคราะห์ข้อมูล สร้างกราฟ สร้างตาราง
แล้วส่วนสุดท้าย
ก็คือส่วน text ทั่วไปนี้แหละครับ เป็นเนื้อหาที่เราเขียนด้วย Markdown syntax ปกติเลย
เห็นในข้อมูลที่เราดูมามีพูดถึงโครงสร้าง H D R ของ Merce ด้วย อันนี้น่าสนใจมากค่ะ เขาเอาไว้สร้างสไลด์ PowerPoint อัตโนมัติ มันคืออะไรคะ
ครับ H D R หรือ Header Data Report เป็นไอเดียในการจัดระเบียบไฟล์ R Markdown ให้มันเป็นระบบมากขึ้นไปอีก โดยเฉพาะเวลาทำสไลด์ซ้ำ
จัดระเบียบยังไงคะ
ๆ เขาแบ่งไฟล์ R Markdown เป็น สาม ส่วนชัดเจนเลยครับ หนึ่ง. YAML Header ก็เหมือนเดิม ตั้งค่าสไลด์ต่างๆ สอง. Data Manipulation ส่วนนี้จะพิเศษหน่อย คือรวมโค้ดวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดมาไว้ที่นี่ที่เดียวเลย แยกออกมาจากเนื้อหา
อ๋อ แยกโค้ดออกมาเลย
ใช่ครับ แล้วส่วนที่ สาม คือ report writing อันนี้คือส่วนที่เราเขียนเนื้อหาสไลด์ด้วย Markdown แล้วก็เรียกใช้ผลลัพธ์ เช่น ตารางหรือกราฟ ที่ถูกสร้างจากส่วน Data Manipulation มาแสดง
การแยกโค้ดกับเนื้อหาแบบนี้ข้อดีคืออะไรคะ
มันทำให้โค้ดไม่ปนกับเนื้อหาครับ ไฟล์จะดูแลง่ายขึ้นเยอะเลย โดยเฉพาะถ้าโปรเจกต์ใหญ่ หรือทำงานเป็นทีม แก้โค้ดก็แก้ส่วน Data Manipulation แก้เนื้อหาก็แก้ส่วน Report Writing และยังเอาโค้ดหรือเทมเพลตไปใช้ซ้ำงานอื่นได้ง่ายขึ้นด้วย
ฟังดูเป็นระบบดีค่ะ Workflow ก็อาจจะแบบว่ามีคนเตรียมเทมเพลต มีคนเขียนโค้ด แล้วก็มีคนเขียนเนื้อหา แล้วพอข้อมูลใหม่มาก็แค่กด run
ใช่เลยครับ กด run ปุ๊บ สไลด์ PowerPoint ก็อัปเดตตามเทมเพลตเดิมเป๊ะๆสะดวกมาก
เยี่ยมเลยค่ะ นอกจากพวกหัวข้อ ตัวหนา ตัวเอียงที่เป็นพื้นฐานแล้ว Markdown มันมีลูกเล่นอื่น ๆ อีกไหมคะ แล้วเรื่อง flavors ที่พูดถึงนี่คืออะไรเอ่ย
มีอีกเยอะเลยครับ ทำตารางก็ง่าย ใช้ขีดกับทำบล็อกโค้ดสวยๆ มีไฮไลท์สีตามภาษาโปรแกรมได้ด้วย ใช้ backtick สาม ตัว Python แบบนี้
อ๋อ เหมือนเวลาเห็นในเว็บโปรแกรมเมอร์เลย
ใช่ครับ หรือจะทำเป็น task list แบบมีช่องให้ติ๊กก็ได้ x done อะไรแบบนี้ หรือแม้กระทั่งใส่อีโมจิก็มีshortcode ให้ใช้ dot rocket dot thumbs up
น่ารักดีค่ะ แล้ว flavors ล่ะคะ
อ้อ เรื่อง flavors หรือรสชาติเนี่ย มันเกิดจาก Markdown เอง ไม่มีมาตรฐานกลางแบบเป๊ะๆครับ เลยมีเวอร์ชันย่อยๆ แตกต่างกันไปนิดหน่อย เหมือนกาแฟนี่แหละครับ มีหลายสูตร
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็จะมี Common Mark ที่พยายามจะเป็นมาตรฐานกลาง GitHub Flavored Markdown หรือ จี เอฟ เอ็ม ที่ใช้กันเยอะบน GitHub ซึ่งจะมีลูกเล่นเพิ่มเข้ามา หรือ R Markdown เองก็ถือเป็น flavor หนึ่ง ที่มีความสามารถเรื่องโค้ดเพิ่มเข้ามา
แล้วต้องระวังอะไรไหมคะ เรื่อง flavors เนี่ย
ก็อาจจะต้องระวังว่า syntax บางอย่างที่ใช้ใน flavor หนึ่งอาจจะแสดงผลไม่เหมือนกัน หรือใช้ไม่ได้ในอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่รองรับอีก flavor หนึ่งครับ ต้องลองดูก่อน
แล้วข้อจำกัดโดยรวมของ Markdown หรือเรื่องที่ต้องระวังล่ะคะ มีไหม
มีครับ อย่างแรกเลยคือ การจัดรูปแบบที่มันซับซ้อนมากๆ แบบเลื่อนรูปไปตรงนั้นเป๊ะๆ จัดคอลัมน์สวยๆ อันเนี้ย Markdown เพียวๆ อาจจะทำได้ยาก หรือทำไม่ได้เลย ต้องไปพึ่ง เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส ช่วย
อืม ค่ะ
แล้วก็เรื่องไม่มีมาตรฐานกลางเนี่ยแหละครับ ที่อาจจะทำให้แสดงผลเพี้ยนบ้างนิดหน่อย คำแนะนำก็คือ พยายามเลือกใช้ flavor เดียวในโปรเจกต์ แล้วก็ใช้ให้สม่ำเสมอไปเลย
มีเทคนิคอะไรแนะนำไหมคะ
เอ่อ มีเรื่องการขึ้นบรรทัดใหม่ line break ที่คนมักจะงงกัน คือใน Markdown ส่วนใหญ่ ถ้าอยากให้มันขึ้นบรรทัดใหม่จริง ๆ ต้องเคาะ space bar สองครั้งติดกันที่ท้ายบรรทัดเดิมครับ แล้วค่อย enter
อ๋อ มีเคล็ดลับแบบนี้ด้วย
ใช่ครับ อีกเรื่องที่สำคัญมากคือความปลอดภัยครับ ถ้าเราใช้ Markdown ในระบบที่เปิดให้ User กรอกเข้ามาได้ แล้วดันอนุญาตให้ใช้ เอช ที เอ็ม แอล ปนได้ด้วยเนี่ย ต้องระวังเรื่อง cross-site scripting หรือ เอ็กซ์ เอส เอส
เอ็กซ์ เอส เอส
ครับ คืออาจจะมีคนพยายามฝังโค้ดอันตรายผ่าน เอช ที เอ็ม แอล เข้ามาเพื่อขโมยข้อมูล หรือทำอะไรไม่ดีได้ ทางที่ดีคือถ้าไม่จำเป็นก็ปิดการใช้งาน เอช ที เอ็ม แอล ในช่องกรอก Markdown ไปเลย หรือต้องมีระบบกรองโค้ดอันตราย Sanitizer ที่ดีครับ
ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ สรุปแล้ว Markdown กับ R Markdown นี้เป็นเครื่องมือที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ช่วยให้การทำเอกสารโดยเฉพาะที่ต้องอัปเดตบ่อยๆ เนี่ยง่ายขึ้น เร็วขึ้น แล้วก็ผลลัพธ์น่าเชื่อถือด้วย เพราะมันผูกกับโค้ดวิเคราะห์โดยตรงเลยใน R Markdown
ใช่ครับ แล้วแนวคิดอย่าง เอช ดี อาร์ ก็ช่วยให้การจัดการไฟล์ R Markdown มันเป็นระบบระเบียบมากขึ้นไปอีก เหมาะกับงานสเกลใหญ่ ๆ หรือทำเป็นทีม
ถึงแม้จะดูง่ายๆ แต่ก็มีเรื่อง flavors หรือข้อจำกัดบางอย่างที่ต้องพิจารณาเหมือนกันนะคะ การจะเลือกใช้ตัวไหน ก็คงต้องดูตามงานตามความซับซ้อน แล้วก็แพลตฟอร์มที่เราใช้ด้วย
ถูกต้องเลยครับ ลองกลับไปคิดดูนะครับว่า ในงานที่เราทำทำกันอยู่ทุกวันนี้ มีส่วนไหนที่น่าจะเอา Markdown หรือ R Markdown มาปรับใช้เพื่อลดขั้นตอน ลดเวลา หรือทำให้มันผิดพลาดน้อยลงได้บ้าง ก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่น้อยเลยครับ